โอ้โห ชิวๆเว้ยห้าเมตรนะครับใครจะเอาผมลงไม่มีนอกจากลิฟต์เอ้ยอะไร โทษโทษโทษ
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Top Up Gamer เติมง่าย ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ ยู ไอ ดี ปลอดภัย ไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน คิว อาร์ Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ
ซาวดงสวัสดีผมอยู่เกม Racing Master อีกแล้วนะครับผมเฮ้ยเสื้ออะไรวะเอ้ยเสื้อโฮมบอยว่ะทุกคนสวยป่ะนี่เป็นสีขาวถ้าอยากได้นะครับกดใต้ลิงก์กันได้เลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว GT-R ห้า เม็ดกันโอ้โหพี่ๆเพื่อนๆเอ้ยโคตรเท่เลยว่ะพี่ๆเพื่อนๆใช้จูนเป็นสอง สาม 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 สองอยู่กับรหัสของพี่ก้องอีกแล้วเว้ยนี่ขอบมากพี่ขอบมากครับมาเกมแรกอะโอ้โหนี่เขาลิสเว้ยด่านไม่ชอบแล้วก็เจอจังเลย เฮ้ย GT-R ห้า เม็ดว่ะผมขออนุญาตลองหน่อยแล้วกัน มันจะเป็นยังไงวะมันจะแรงสักแค่ไหนวะทุกคนสามเม็ดที่ลองก่อนหน้านี้ยังรู้สึกแรงโอ้โหแล้วอย่าง หืมอย่างพุ่งอะพี่ โห นี่หรือพลังห้าเม็ด เฮ้ย ทุกคนดูเลยดิไม่มีใครตามทันอะ โอ้โหแรงจัด แรงจัด แล้วใครจะเอาผมไหววะเนี่ย และใครจะไหวกับผม เฮ้ยจูนนี้ ไม่ชินมือไม่ชินมือ หักเละเทะเลย <laughs> เขาอ้างเขาอ้างนะอุ้ยไม่มีใครตามทันจริงนะเว้ย อุ้ยแรงมากเลยอะ นี่ไงบอกแล้วไม่ชนไม่ใช่ช่องผม ต้องขอบชีสสนิทชีสสักรอบหนึ่งครับ มาต่อเนื่องเลย โอ้ยมันแรงจริงเฮ้ยแล้วมันสนุกนะ ต้องเติมเท่าไหร่วะทุกคนใครคำนวณ GT-R ห้า เม็ดบ้างเท่าต้องใช้กี่เพชรหรือเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดต้องเติมกี่บาทบอกผมที โอ้ my god แล้วใครจะไหวกับผม <laughs> อุ้ยชิวจัด บวกสิบวิ แรงมาก มากันต่อเกมที่สองครับอัมสเตอร์ดัมริมแม่น้ำครับผมจริงปะไม่มีใครไหวกับผมหรอก <laughs> นี่ โคตรโคตรขิงโคตรแอคอะ <laughs> ห้าเมตรมันมันโหดมากเลยนะเว้ย ดูดิ โอ้โหแค่ออกตัวมามันก็ไม่มีใครทันแล้วอะ พี่มันก็แรงเกิน แล้วแต้มไม่น้อยด้วยนะตอนเนี้ย พี่เขาดันไปสักพันเก้าเลย เอ้ยโหย แต่จนเลย เลยมากทุกคน ไหลลื่นเลยฮะ ไหลลื่นอย่างกันสายน้ำ เร็วแรงทะลุกระจกเยอะ โหมัน มันขับยังไงก็ได้วะ ดับช่างแม่ง <laughs> ท่องเอาไว้เสมอครับทุกคนห้าเมตรนะดับช่างแม่งครับ
Challenging my heartbeat with that speed, aren't you?
อุ้ย มันเพลินดีว่ะ ชิดขอบขอบชีดไปเอ้ยไม่ไม่ชิดว่ะ นี่ไงจุ่มไปหนึ่งที โถ่เอ้ยทักไม่ได้ทักไม่ได้
Victory is just within our reach.
เพลินมากว่ะพูดตรง อุ้ยเพลินมาก เติมเท่าไหร่วะทุกคนบอกผมที <laughs> ผมไม่ได้เติมหรอก <laughs> โอ้ยฉงชิ่งเว้ยอยากเล่นอยู่พอดีปริศนาเมืองภูเขาครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นรถสายเติมที่สุดที่สุดแหละสำหรับผมอะบอกตรง ไม่มีอะไรสู้มันได้ละ GTR คันนี้สำหรับสายเติมคันนี้นะครับ เพราะว่ามีคันเดียวเยอะ
Onrun!
<laughs> ชิดเข้าแบบขอบชีสนี่ ขอบชีสเป็นไง วู้ฮู้หวานเจี๊ยบโค้งนี้ เฮ้ยทักทายขอบเว้ย อ่ะหลุดแล้วหลุดแล้วอันนี้หลุดแล้ว นี่ดับช่างมันครับเพื่อนครับพี่ครับน้อง เพราะบอกเลยขนาดดับยังไม่มีใครทัน
You're fast enough.
ห้าเม็ดว่ะ
Keep it up.
สบายสบายครับขับ ชิวๆ ถ้าจะเอาถ้วยก็ต้องเม้มหน่อย แต่ถ้าเล่นเอา feel ก็แบบผมเนี่ยเล่นๆไปเถอะ <laughs> จริง เฮ้ยเลยโค้งนี้เป็นไรวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้อีกแล้วนะ เลยทุกทีแต่ดีนะ
Your speed is impressive.
ชนนิดเดียวถ้าชนมากนี่ดับเลย ไปเว้ย โฉงชิ่ง อุ้ย ไม่สวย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  นี่นะไอ้ ไอ้ขอบชีสนี่แหละทำผมชีสหลายรอบแล้ว
Stay focused.
<laughs> สนิทกับขอบมากนี่ นี่ไงแล้วมันไหลจัดไง โอ้โหเผลอไม่ได้วะทุกคน ห้าเม็ดแล้วมัน ปกติคุมแต่ศูนย์เม็ด <laughs> เอ้ยปกติคุมแต่หนึ่งเม็ดสองเม็ดอะไรอย่างงี้ พอมาห้าเม็ดแล้วมัน แล้วมัน เล่นยาก <laughs> เฮ้ย ขนาดขับชนขับเละนะ ถ้วยร้อยสี่สิบสองนะได้อยู่ แต่ผมปิดแต้มไว้นะครับเดี๋ยวลดแน่นอนชัวร์มาด่านต่อไปชิคาโก้แหวนทันสมัยครับผมผมว่านะคันนี้น่าจะหลายหลักหมื่นอะเติมอะ <laughs> จริงห้าเม็ดเนี่ย น่าจะหลักหมื่นละแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะถ้าใครรู้บอกใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันโอ้โหแต่ออกมาเกือบชนขอบทุกคน คือห้าเม็ดแล้ว มันไม่มีสุดกว่านี้เลยไง สุดกว่านี้ก็คือต้องเล่นให้เก่งนะครับ <laughs> ถ้าเล่นไม่เก่งก็สภาพเดียวกับผม ตอนนั้นคนเราฝึกกันได้ แต่ผมไม่ฝึกไง <laughs> ผมได้แค่นี้แหละ ฝึก ฝึกก็ไม่เอาละ นี่ ดับช่างแม่งครับผม รถมันแรง รถมันแรง โอ้โห เฮ้ย ชิดขอบขอบชิด หวานเจี๊ยบครับ
This is the speed we need if we want to win.
ชิวอ่ะเพื่อนๆพี่ๆ น้องๆ
Keep it up.
วู้ฮู้ มันเว้ย สนุกจังเลยว่ะเจ็ดเม็ด เอ้ยเจ็ดเม็ดอะไรวะห้าเม็ดพูดผิด เพลินๆ จัดไหมทุกคน ใครมี ห้าเม็ดแล้วบ้างมาบอกผมหน่อย
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
ความรู้สึกของการมีห้าเม็ดมันเป็นอย่างนี้เองเหรอนี่ เล่นยังไงก็มันนะครับ ถึงจะชนก็ช่างมัน เอาใหม่ได้
Victory is just around the corner.
โอ้โห อย่างสวย <laughs> มาว่ะ นี่ ถ้วยร้อยสี่เจ็ดครับ
Victory is just within our reach.
เอ้ย ร้อยสี่แปดครับ อุ้ย ซานฟรานซิสโก Golden Gate Reverse ครับผมมาลองดูกันหน่อย เอาซะหน่อยทุกคน หลักหมื่นแน่นอนอะคันนี้นะครับ ถามเพื่อน ถามพี่ๆ ถามน้องๆแล้ว คำตอบที่ไม่แน่ชัดนี่ไม่ชัวร์ว่ะ แต่ใครที่รู้คำตอบและคำนวณเป็นบอกผมเลยนะ ใต้คอมเมนต์หน่อยอยากรู้ว่าเท่าไหร่
Your speed is marvelous.
จะได้รู้สึกช็อก <laughs> แต่มันไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนอะโอ้ยมันขับมันขับสนุก เอ้ย อีชิมขอบไปหนึ่งทีฮะ พอดีสนิทกับขอบมาก ไปหน่อย
Your speed is out of this world.
<laughs> ถ้วยลบเลย เอ้ย ชิดขอบไปขอบชิด โห พุ่งตรงนะ
You're the fastest, unrivaled.
ถ้ามันหลักหมื่นก็ มันก็ ก็เข้าใจได้อยู่ เพราะมันแรงจริงทุกคน ดูผมเล่นมาดิ แต้มก็เยอะนะเว้ย เอาจริงอ่ะ มัน มันก็เจอแต้มพันเก้านั่นแหละ อ่า นั่นไง เฮ้ย บอลขับดีๆดิ รถพังหมด
Let's give it the final push.
นี่ต้องหักแรงหน่อยจนไหลอีก <laughs> รถแรง ไม่แซงได้ไง ขับเพลินขับมันชะมัดเลยว่ะ วู้ฮู้
This pace will lead us to victory.
เกือบชอบ เกือบชอบคืออะไรวะ เกือบชนขอบ เอาชนกับขอบมารวมกันซะแล้วผม เฮ้ยเพลินว่ะ ตาทายทุกคนชิคาโก้ครึ่งทางครับผม โอ้โห แล้วจบไวซะด้วย มาทุกคนความสนุกของผมมันจะหมดแล้วว่ะ จบเพียงเท่านี้ โอ้โห มันโคตรสนุกอะ โอ้โห แล้วผมอยู่ขวาสุดด้วย หวานเจี๊ยบเลย มุมนี้ มุมอร่อย โอ้โห มุมโปรดครับผม ออกขวาสุด แล้วใครจะทันกับผม จริง ไม่มีแล้วล่ะ อาร์ เอส เซเว่น ถ้าไม่ห้าเมตรก็ตามผมยากแล้ว หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ บอกแค่นี้แหละ <laughs> โอ้โห ชิวๆเว้ย ห้าเมตรนะครับ ใครจะเอาผมลง ไม่มี นอกจากลิฟต์ เอ้ย อะไร โทษโทษโทษ
At this pace, victory is ours.
ไหลๆไป ไหลๆไป อุ้ย จบแล้วเหรอ ความสนุกของผม <laughs> ด่านมันช่างสั้นซะเหลือเกิน อ่ะ ดับช่างมันครับ รถแล้วแรง เว้ย <laughs> ก็จบไปแล้วผมการเล่น GT-R ห้า เมตรของผมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมาก โคตรดี feel โคตรกู๊ดมากๆ ก็เท่าไหร่ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นไรไว้ติดตามชมกันใหม่ได้ครับ สวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ ฉันจะไม่ไปไหน